ดีค่ะ วันนี้พร้อมจะส่งเทรลเลอร์หนึ่งคันนะคะ อันนี้เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกแมคโคร สามจุดห้า ตันนะคะ สาม ตันถึง สามจุดห้า ตันนะคะ ขึ้นสเปคเทรลเลอร์ที่ตัวนี้ได้เลย เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้สีดำดุคมเข้มมากลูกค้า เอาเป็นสีดำนะคะคันนี้ ดำทั้งนอกและในด้านนอกด้านในเลยนะคะ นี่นะคะ ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้นะคะ คืนตัดกันมากเลย นะคะ สเปคตัวนี้นะคะเมตรเก้าสิบนะ ยาวที่สามเมตรห้าสิบนะคะ เดินชุดไฟให้พร้อมนะคะ ปูแผ่นลายพื้นเต็มแบบนี้นะคะ นี่เลย สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรี โรงกลึง Rewat_Karnchang นะคะ search อินเทอร์เน็ตดูได้เลยนะคะ YouTube Facebook TikTok นะคะ มีทุกช่องทางเลย สนใจติดต่อได้ทุกช่องทางเลย แต่ลูกค้าโทรมานะคะ เวลาสอบถามโทรเข้ามาจะตอบได้ไวที่สุดนะคะ นี่นะคะ เทรลเลอร์มีชุดไฟให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปใช้งานได้เลย ชุดไฟท้ายให้พร้อมเลยแบบนี้นะคะ ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์สะท้อนแสงรอบคันนะคะ นี่เลย โอเค คันนี้ไปอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อยู่ที่อำเภอปราณบุรีนะ นี่เรากำลังจะไปจัดส่งกัน เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค จัดส่งเทรลเลอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วคันนี้อยู่ที่อำเภอปราณบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะส่งอ่าเทรลเลอร์คันนี้นะคะ สีดำดุคมเข้มมากเลยอ่าแล้วก็มีตัวกันชนด้วยนะคะ กันชนลากมาด้วย นี่นะคะ